รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงศึกษาธิการ คุรุสภา สภาครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลกมาในบรรยากาศที่ค่อนข้าง ประหลาดนิดนึง ข้างหน้าผมนี่จะเป็นคลองเขาเรียกคลองแดนอำเภอระโนด อำเภอท้ายสุดที่จะติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ครูชน และครูสร้างคนคนสร้างโลกตะลุยเข้ามาถึงที่นี่และในบรรยากาศของตลาดน้ำคลองแดนดินแดนที่พี่น้องประชาชนของเราได้ก้าวเข้ามา พบปะกับบรรยากาศและก็ความสนุกสนานของสินค้าพื้นเมือง เอ่อตรงนี้เป็นบ้านของครูสายันโฮมสเตย์อ้าว ครับสวัสดีครับ
คุรุชนท่านมาถึงนี้ได้ยินดียินดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือคุณครูสายัน
ครับครับ
เอ่อ บ้านนี่เป็นบ้านดั้งเดิมของคุณครูเลยใช่ไหม
เป็นบ้านที่ถ่ายทอดมาสามสี่ชั่วคนแล้ว
อ๋อคุณครูก็เป็นคุณครูอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
นานมาก ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือผู้ประกอบวิชาชีพของเราในประเทศไทยมีคุณครูอีกมากมายหลายท่านที่ยังดำรงสถานภาพและเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเป็นครูของชุมชนต่อไปวันนี้ครูชนจะตามติดชีวิตของครูโรงเรียนบ้านคลองแดนเพื่อที่จะ ให้นำมาสัมผัสกับตลาดน้ำวัฒนธรรมของ
ยินดี
พี่น้องของเราทางนี้ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามครูสร้างคนคนสร้างโลกต่อไปและเราจะมีสิ่งสำคัญสำคัญทางวิชาชีพความน่ารักของเด็กเยาวชนและเสน่ห์ของบ้านคลองแดน คนไหนพอ อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกนะครับ
อ่า เออ
รู้สึกโรงเรียนคลองแดนวิทยายินดีครับที่ท่านได้ให้โอกาสโรงเรียนเข้ามาเก็บอะไรสิ่ง
แล้ว
ที่เป็นประโยชน์กับทางการศึกษานะครับ
ท่านผออายุยังน้อยจังเลยนะ
ครับ
มาเป็นผู้บริหารกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับก็ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับไม่นาน
ความคาดหวังในการขึ้นมาเป็นผู้บริหารเนี่ย บริหารคน คุณครูแบบไหน
คือผมมองอย่างนี้นะครับว่าเป้าหมายในการบริหาร ภายใต้การนำของฝ่ายบริหารของเรานั้นผมมองว่าตัวผมเองนั้นจะต้องครองคนให้ให้เหมาะสม
ครับ
คือต้องเราต้องเป็นแบบแบบดีกว่าบอกเราต้องเป็นแบบได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
และก็สิ่งสำคัญก็คือการบริหารนั้นคิดว่าต้องยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร
เด็กมีบทบาทออกไปในชุมชนไหมไปทำกิจกรรมอะไรในชุมชน
นะครับ เด็กก็ มีบทบาท มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดในช่วงเวลาเสียเดือนที่ผมมาอยู่ที่นี่
ครับ
แต่ผมเคยเป็นครูที่นี่ที่ผ่านมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่เป็นครูที่นี่นะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจนถึงสี่สิบเก้าแต่คนที่ตอบตรงนี้ได้น่าจะท่านรองนะท่านรองอยู่ที่นี่มาตลอดนะครับ
อืม กิจกรรมของเด็กที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
กิจกรรมของเด็กที่นี่ก็คือจริงๆแล้วคือมีส่วนร่วมกับชุมชนมาโดยตลอด คือตั้งแต่เรื่องของตลาดน้ำนะครับตั้งแต่เริ่มเปิดตลาดน้ำ คือเรามีส่วนช่วยผลักดัน ให้ตลาดน้ำเกิดขึ้นด้วย นักเรียนนะครับ ที่ได้ร่วมกิจกรรมทุกวันเสาร์ นะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ
อืม ท่าน ท่านผู้ชมครับตลาดน้ำคลองแดนจำชื่อให้ดีนะฮะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจครูสร้างคนคนสร้างโลกกำลังจะเจาะไปและตอนนี้ท่านรองได้นำเสนอให้ฟังก่อน
ครับครับก็คือตั้งแต่เรื่องของมโนรา
อ่าเด็กๆของเราเนี่ยนะฮะ
นะครับ เด็กๆของเรานะครับโดยที่มีค่าตอบแทนนี้น้อยมาก
อืม
ตอนนั้นหัวประมาณห้าสิบบาท นะครับ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมก็คือดนตรีสากลนะครับที่ นักเรียนคลองแดนวิทยานี้ได้ไป ร่วมแสดง
ของเรามีดนตรีสากล
นะครับ ครับ
แล้วก็มีมโนรา
มโนรา
อืม
สลับผลัดเปลี่ยนกันแล้วก็แถมด้วยโรงเรียนราชประชานะครับ
หนูทำอะไรมั่งลูกบนในตลาดนัดอ่ะ
รำมโนราค่ะ
อะไร
ค่ะ
โอ้ อ้าวดูหน้าไว้ก่อนนะครับอ่าดูหน้าไว้ก่อนวันที่เขารำมโนราเราจะเห็นอีกอีกฟอร์มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วกิจกรรมอย่างอื่นล่ะฮะ
กิจกรรมอย่างอื่นที่โรงเรียนได้ช่วยเหลือสังคมก็คือ คือร่วมกับส่วนราชการทั้งหมดเช่น ทำความสะอาด ตลาดน้ำวัด สิกขารามวัดคลองแดนแล้วก็ชายทะเล
ก็หมายถึงว่าเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปเลย
นะครับ ก็คือในการพูดทุกครั้งนะครับที่มีการประชุมก็คือร่วมกันพัฒนาคลองแดนบ้านเราครับไม่ใช่คลองแดนวิทยาอย่างเดียวครับ
อืม
คุณลุงคะขออนุญาตไปสอบก่อน
อ๋อเออเด็กๆเขาจะไปสอบโอเคไปลูกไปท่านผู้ชมครับเด็กอยู่ในช่วงสอบด้วยแล้ววันนี้ หนูทำได้นะ โอเคขอให้โชคดีทุกคนลูกไปวิ่งเลย
สนับสนุนรายการโดย เซเว่น อีเลฟเว่น บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
สารปรับปรุงดินฮิวมาท็อป
เอ่อบรรยากาศของโรงเรียนเนี่ยร่มรื่นนะ แล้วมีสระน้องสระน้ำเรียบร้อย
ปกติเราจะมีน้ำพุด้วยแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เราไม่ได้เปิดน้ำพุนะครับ
อ๋อ อืม
น้ำพุแต่ว่าก็บรรยากาศต้องดูแลกันตลอดนะครับ
นี่ ท่านผอจะพาพี่ไป
อ่าเดี๋ยวคิดว่าจะพาไปดูว่า
ดู
โรงเรียนนี้เขายกผลสัมฤทธิ์สามปีติดต่อกันที่ได้เกียรติบัตรเขาทำอย่างไร นะครับอยากจะให้ไปคุยกับหัวหน้าฝ่ายวิชาการและคุณครูที่ก็เดี๋ยว
อืม ที่นี่ที่นี่มีระบบไอทีด้วย
ใช่ไอทีครับก็คือมีระบบ Wi-Fi คลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียนนี้นักเรียนครูสามารถใช้ได้
เหรอ โอ้
ผมในโรงเรียนคุณภาพวันนี้ผมปรับห้องเรียนหมดนะครับ คือห้องเรียนหนึ่งก็ต้องมีโปรเจคเตอร์
อ่าฮะ
มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็
อืม
แล้วก็ที่สำคัญครูเราเนี่ยผมให้ส่งเสริมให้ใช้ ไอ ซี ที มากยิ่งขึ้นเพื่อการเรียนการสอนเดี๋ยวพบกับห้องวิชาการนะครับเชิญนะครับห้องวิชาการครับสำนักวิชาการเล็กๆโรงเรียนเล็กๆครับ
อืม นี่แหละฮะ อ๋อ ท่านผอบอกพี่ว่าเอ่อที่นี่ได้ผลสัมฤทธิ์ ที่ประสบความสำเร็จสามปีซ้อน
สามปีซ้อน
ทำยังไง
ก็สำสำหรับ ฝ่ายวิชาการนะครับแล้วก็เราก็จะมีการวางแผนแล้วก็ให้กับ คุณครูเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นการจัดกิจกรรมเป็นโครงการนะครับสอนเข้มสำหรับ
อือฮึ
โอเน็ต โดยเฉพาะนะครับซึ่งเราเราจะมีลักษณะของการ ให้คุณครูเนี่ยคิดวิเคราะห์ก่อนว่าผลจากการสอบ โอเน็ต ครั้งแรกเนี่ยที่ผิดผิดพลาดเนี่ยนะครับที่ว่ามีผลระดับต่ำกว่าผลกว่ากว่าเกณฑ์จริงๆเนี่ยครับคืออะไร
อืม ครับ
จากนั้นก็มาวิเคราะห์กันทั้งทั้งแปดกลุ่มสาระ
โอ้ใช้หลักการวิเคราะห์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าทั้งแปดกลุ่มสาระเนี่ยมาจากอะไรบ้างมาจากวิธีการสอนมาจากเนื้อหาหรือว่ามาจากการการสอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีการ มาวิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จจากนั้นก็เป็นการช่วยกันคิด
อืม
นวัตกรรม
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยพอนวัตกรรมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จัดเป็นโครงการก็คือโครงการ สอนเข้มโอเน็ตนะครับ
ความจริงเด็กเด็กในตำบลแบบนี้เนี่ยค่อนข้างโอกาสน้อยในการที่จะพัฒนาทางวิชาการนะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์ใช้ใช้หลักการวิเคราะห์แล้วหลังจากนั้นใช้อะไรอีก
คือตรงนี้เนี่ยเราเราจะมี นโยบายว่าเปิดโอกาสนะครับให้กับนักเรียนเนี่ยโดยการที่ว่าเราจะส่งนักเรียนทั้งระดับชั้นม สาม แล้วก็ม หก เนี่ยออกไป ติวนะครับหรือว่าออกไป ร่วมกับโรงเรียนอื่นๆเช่นโรงเรียนมหาวชิราวุธที่เขามีเขาเรียกว่ามีนโยบายในการที่จะ
อืม
สอนเสริมนักเรียนเราก็จะเอานักเรียนกลุ่มกลุ่มนี้ของเรานะครับไป ร่วมกับตรงนั้นเพื่อให้นักเรียนได้ได้เกิดลักษณะของความ active ในตัวเองนะครับในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น
อ๋อ เรียกว่า แม้นแม้นว่าเราจะด้อยโอกาสแต่ว่าเราก็ใช้วิธีแตะมือกับพันธมิตรทางการศึกษา
ใช่ครับใช่
โรงเรียนใหญ่ๆ
ใช่ครับ
อืมก็สภาพมันคล้ายๆเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพอะเนาะ
ใช่ครับก็คือเราจะแบ่งเป็นสหวิทยาเขตในใน
อืม ครับ
ในสำนักอ่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรา
เออ
นี่ครูฟิสิกส์คนใหม่ลองดูอันนี้
ไอ้หนูชื่ออะไรนะ
คุณครูวนิดาค่ะ
อะไรคือความภาคภูมิใจในการเป็นครูวิทยาศาสตร์ของหนู
ความภาคภูมิใจในการเป็นครูวิทยาศาสตร์
อืม
ก็คือ การสอนแล้วนักเรียนรู้สึกรักวิทยาศาสตร์ค่ะ
รัก
ค่ะ
สนุกด้วยไหม
สนุก คือพอถึงคาบแล้วเด็กๆรู้สึกว่า ต้องรีบที่จะไปเรียน แล้วก็เรียนอย่างมีความสุข
อืม
แล้วก็มีความสุขในการทำการบ้านทบทวนเนื้อหาค่ะ
หนูเรียนเอก
ฟิสิกส์ค่ะ
เรียนเอกฟิสิกส์มาโดยเฉพาะ
เอกฟิสิกส์แล้วก็ปริญญาโทก็ฟิสิกส์ค่ะ
มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณครูเล็กๆของเราไหมฮะ นั่นคือการใช้หลักทางวิชาชีพ ผนวกกับความรัก แล้วก็ สิ่งซึ่งเธอได้เรียนรู้มาถ่ายทอดให้กับเด็กอย่างเต็มเปี่ยมและนี่คือศักยภาพของครู คลองแดนวิทยา
ครับผมก็เพิ่งสอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูน้องๆที่กำลัง
ทำได้เปล่า
ทำได้ครับผม
แล้วอ้าวไป โอ้โห อุ้ยที่เล่น Wi-Fi เอาใช้ Wi-Fi โอ้โห เข้าวิกิพีเดียด้วยอืม เก่งเก่งเก่ง นี่เหรอ อ๋อ ท่านผู้ชมครับเด็กกำลังสอบ แต่ เราจะไม่รบกวนเขาแล้วก็คิดว่า โดยศักยภาพทางด้านวิชาการของที่นี่ เด็กจะผ่านทุกคน และเชื่อแน่ว่า มีคุณภาพด้วย เดี๋ยวเรา
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผล
ไอ้ไอ้สิ่งประดิษฐ์ที่ว่าเนี่ย มันดียังไงถึงกล้าที่จะพาลุงไปดู
ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ได้ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศนะครับ ไปแข่งในเวทีนานาชาติเอ่อ เหมือนครั้งล่าสุดปีการศึกษานี้นะครับ ก็ไปแข่งในงาน เอ วาย อี ที่ประเทศมาเลเซียก็ได้รับรางวัล
อืม
เหรียญทองแดงระดับนานาชาติ แล้วก็รางวัล Special Award จากประเทศ
อ๋อ โอ้ไม่เบา
เอ่ออินโดนีเซียอินโดนีเซียด้วย
สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับ คุณครูสอนอยู่ที่นี่
ครับ
ในภาควิชานี้โดยเฉพาะ
ครับผมสอนในวิชาของ อ่าฝ่ายของสาระการงานอาชีพและอุตสาหกรรมครับ
จบอะไรมา
ผมจบ อ่าวิศวกรรมอุตสาหการครับ
สิ่งที่กระตุ้นให้เด็กเกิดการ เขาเรียกอะไรสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ใช้หลักวิชาแบบไหน
ครับก็คือสิ่งที่กระตุ้นในการเรียนการสอนผมมองไปที่ ชุมชนมองไปที่การคิดที่ใกล้ตัวแล้วก็นำมาวิเคราะห์แก้ไขปัญหาครับผม
แล้วก็ใช้ได้จริงสำหรับประโยชน์
ครับ
จาก
ครับใช้ได้จริง
จากตัวเองไปจนถึงในชุมชน
ครับผม
นี่คือนี่คือกระบวนการคิดของของอาจารย์
แล้วจากเพื่อนๆ ครับผมวิชานี้เป็นวิชาของโครงงานออกแบบเทคโนโลยี นะครับนักเรียนก็จะไปค้นหาปัญหาที่นักเรียนต้องการที่จะแก้ไข นะครับผม
อืมเริ่มต้นจากปัญหา
เริ่มจากปัญหา
แล้วก็เอามาปรึกษา
ครับเอามาสู่กระบวนการเรียนการสอน
ชิ้นนี้ครับชิ้นแรกหมวกกันน็อกเตือนรัดคางครับ
อ๋อหมวกกันน็อกอะไรนะ
เตือนรัดคางครับ
เตือนรัดคาง
ครับ
ถ้าไม่รัดคาง
มันจะมีเสียงเตือนดังคล้ายๆเหมือนได้แนวคิดมาจาก คาดเบลต์ครับเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็นำมาดัดแปลงใส่เข้ากับสายรัดคาง
พิมพ์เอามาคิด
ครับเพราะว่าเวลาพ่อขับรถแล้วก็ไม่คาดคาดเข็มขัดนิรภัยครับมันจะมีเสียงเตือนดัง
อือฮึ
แล้วก็ก็เลยนำแนวคิดว่าคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็จะใส่หมวกกันน็อกแค่กันตำรวจแต่ว่าพอเราปรับมาอย่างนี้มาดัดแปลงแล้วก็ใส่วงจรเข้าไป
อืม อืม
โดยจะเพิ่มวงจรให้กับสำหรับผู้พิการทางหูด้วยครับมันจะมีระบบสั่น
เด็กเด็กคุณลุงจับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับเด็กเขาคิดได้ยังไง หมวก อะไรนะ
หมวกกันน็อกเตือนรัดคางครับ
เตือนรัดคาง โอ้
ก็
ใช่เลยท่านผู้ชมครับ พอ
คาดสายรัดคางก็
ไม่ พอคาดปุ๊บ อ่าหยุดเลยเออดิ
แล้วก็มันจะมีอีกตัวที่ว่าเราคิดเพิ่มขึ้นมาครับก็คือเวลาเราขับรถแล้วทัศนวิสัยในการมองด้านหน้าไม่ดีครับ
อือฮึ
เกิดงีบหลับหรือว่าผงกหัว มันก็จะเตือนอีกครั้งครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเมื่อเรากลับมาอยู่ในทัศนวิสัยที่ดีเหมือนเดิมมันก็จะไม่ดังครับเอียงข้างทั้งสองข้างแล้วก็ไปด้านหลังก็จะไม่ดังครับวงจร
อืม ไม่ดัง โอ้ท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อ หมวก
กันน็อกเตือนรัดคางครับ
กันน็อกเตือนรัดคาง ผลผลิตของเด็กนักเรียนชั้นมไหนลูก
มหกครับ
มหกของโรงเรียนคลองแดนวิทยา
โรงเรียนวิทยา
น่าสนใจมากแล้วก็ถ้าหากว่าบริษัทไหน ต้องการสนใจที่จะ ซื้อลิขสิทธิ์ของเขาไปเนี่ยก็คงติดต่อมาที่โรงเรียนหน่อยนะครับ
สนับสนุนรายการโดย เซเว่นอีเลฟเว่น บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
สารปรับปรุงดินฮิวมาท็อป
สวัสดีครับคุณครูครับ ครับ โอ้ยโอ้ยเต็มเลยฮะ
ครับผม
นี่ซื้อมาจากไหนเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ส่วนนี้เป็นผลงานของเด็กครับ
แล้ว
ที่ไปแข่งกีฬาในระดับต่างๆนะครับ
แล้ว ฝึกยังไงฮะ
ก็คือเป็นต้นทุนของนักเรียนนะครับที่ สะสม อย่างง่ายๆคือพรสวรรค์ของเขาเองครับ
พรสวรรค์ความสนใจ
ครับผม ความสนใจครับ
ความมุ่งมั่นตั้งใจของ
ความ ความขยันครับผม
ของคุณครูด้วย
ครับผม
ขอดูฝีมือเด็กหน่อยได้ไหม
ครับผมได้ได้ครับผมครับผมเชิญเชิญอาจารย์ในสนาม
นะ เอา พาพี่ไปดูดิ แล้ว ฝึกซ้อมแกทุกวัน
ครับตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนนะครับอ่าตอนหลังเลิกเรียน
สวัสดีเด็กๆเป็นไงลูกสวัสดีครับ ไหนทีมไหนที่ว่าได้รางวัลเหรียญทองมา นี่เหรอ ดูหน้าตาไม่น่าจะเก่งนะ เอาไหนลองดูลองลองให้คุณลุงดูดิ สิ่งสำคัญหัวใจของการทำให้เด็กเนี่ย เก่งขึ้นเนี่ยคืออะไร
ก็ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับผมในเรื่องของน้ำใจนักกีฬาครับผมอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของนักกีฬา
อืม
ครับผม
พวกหนูซ้อมนานหรือยังลูก นานเนาะ ตอนนี้มไหนกันบ้างเนี่ย
มสอง
มสองม
พูดดังๆครับ
มสอง
มสองม
มสอง
มสองเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมครับนี่คือเด็กและเยาวชน ทีมนักกีฬาของโรงเรียนโรงเรียนอะไรนะลูก ประสบความสำเร็จ ในระดับไหน
ที่สามของจังหวัด
เป็นที่
สาม
สามของจังหวัด
ครับ
แล้วนี่เป็นคุณครูเป็นโค้ชใช่ไหม อะไรคือความสำคัญที่ทำให้เกิดความสำเร็จในพวกเด็ก
คือความตั้งใจของเด็กครับ
ความตั้งใจ
แล้วก็ใจรักของเด็ก
ของครู
ของครูครูก็ให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
อืม
ทีนี้ครูให้เต็มที่อยู่ที่เด็กแล้วว่าจะเด็กรับไปขนาดไหน
อืม ผมเชื่อว่านี่คือความสำเร็จอีกชิ้นงานหนึ่งของโรงเรียนคลองแดนวิทยาและเดี๋ยวเราจะดูว่าฝีมือของเขา จะกันสักขนาดไหน พร้อมไหม
พร้อม
ครับ ท่าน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 ผอ
ครับดีครับดีครับดีครับ ครับเดี๋ยวคิดว่าเราจะได้ พารายการครูสร้างคนสร้างโลกนั้นไปที่ตลาดน้ำในวันพรุ่งนี้
อืม
เพื่อมาดูวิถีชีวิตชุมชนชาวคลองแดนว่าผู้ปกครองนักเรียนรวมทั้งนักเรียนเขามีอะไรดีตลาดน้ำคลองแดนนะเจอกันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนนะครับผม
อืม อืม แล้วเดี๋ยวเราไอ้ลูกกันด้วยใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวน้องการจะรำมโนราให้เราดูครับวันพรุ่งนี้ที่ตลาดน้ำคลองแดนครับผม
อ๋อโอเคทั้งนั้นไป
ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันที่ชุมชนของเรานะครับมีนัดกันก็คือ ตลาดริมน้ำคลองแดนนะครับมาดูกันครับน้องเขาก็มาเตรียมตัวกันนะครับที่จะแสดงการรำมโนราให้เราดูคืนนี้นะครับเหนื่อยไหมครับน้องการวันนี้เราไม่ได้เจอกันเลย
ก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ครับผมแล้วนี่มาแต่งตัวแอบมาแต่งตัวกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่ไม่เจอเลยวันนี้
เอ่อตั้งแต่บ่ายสามแล้วค่ะ
ว่าแล้วหน้ายังไม่ได้แต่งเลยไม่สวยเลยวันนี้ <laughs> ครับอ๋อนู่นอาจารย์สวัสดีครับผมครับผมวันนี้คุณครูก็มาช่วยเอ่อน้องๆแต่งตัวด้วยครับเดี๋ยวผมอยากจะถามความรู้สึกคุณครูสักหน่อยนะครับว่าเอ่อครับครูครับวันนี้ครูมาช่วยนักเรียนแต่งตัวแล้วก็ทำแบบนี้อยู่ทุกๆเสาร์ครับไม่ทราบว่าคุณครูเหนื่อยไหมครับผม
ก็ไม่เหนื่อยนะคะ ครูทำมาตั้งแต่ปี สี่เก้า ค่ะ
ครับ
อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเด็กคลองแดนวิทยา รุ่นนี้เป็นรุ่นเกือบที่สิบแล้วนะคะ
อ๋อครับ
ครูพอใจค่ะ เพราะนี่คือศิลปะประจำถิ่นของเราไงคะลูก
ท่านผู้ชมครับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกก้าวมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้ววันในวันนี้ในบรรยากาศ ริมน้ำคลองแดนใช่ไหมลูก
เราอยู่ด้วยความร่วมมือกับชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และนี่คือตัวบ่งบอกว่าชุมชนชาวคลองแดนนั้นเป็นชุมชนที่น่าอยู่นะครับ ลูกนักเรียนและก็คุณครูนั้นมีส่วนร่วมเรื่องในชุมชน ผมเองก็เน้นว่าการจัดการจัดศึกษาในอนาคตข้างหน้านั้น การสร้างอาชีพหนึ่งอาชีพหนึ่งคนนั้น เราจะต้องดึงชุมชนเข้ามีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษาในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน
นี่นี่คือการก้าวออกจากรั้วของโรงเรียนสถานศึกษาออกมาสู่ชีวิตจริง และก็วันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก ปิติในการที่ได้นำเสนอภาพอันงดงามของผู้ประกอบวิชาชีพครูของเด็กนักเรียนเยาวชนและผลงานของเขาทั้งหมดวันนี้ครูสร้างคนคนสร้างโลกมีของที่ระลึกที่จะมอบให้ครับ
เพื่อให้คนทุกคนได้เรียนรู
นี่คือ้ใบประกาศเกียรติจากรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกเพื่อที่จะบอกกับ
แสงเทียนนำทางเพื่อให้ศิษย์ของครูก้าวไปสู่จุดหมายดังฝัน
ท่านผู้ชมและสังคมทั่วประเทศว่า ที่นี่โรงเรียนบ้านคลองแดนเป็นดินแดนที่บูรณาการอันยิ่งใหญ่ต่อเด็ก
เพื่อศิษย์ทุกคนจะร่วมสร้างร่วมแปลง
และการศึกษา โดยครูสู่ชุมชน
ไม่เหนือป่ากว่าแรงพร้อมอาสา คำสอนพ่อหลวงและทุกปรัชญารวมเมตตาซึ่งกันและกัน
ถึงแม้ครูจะเกษียณแล้วนะ ใครมีปัญหาครูก็ ยินดีให้คำปรึกษา
เป็นครูอาสาสร้างคนสร้างงานด้วยปณิธานที่ใจตั้งมั่น
นะคะ เรื่องอะไรก็ได้นักเรียนมีปัญหาเนี่ยควรจะบอกครู ถ้าบางบางเรื่องนักเรียนจะไม่กล้าบอกกับพ่อแม่ปรึกษาเพื่อนนี้บางทีมันก็อาจจะผิดพลาด
ให้คนสร้างโลกครูก็สร้างคนเหมือนกันให้ทุกฝันเติมด้วยรอยยิ้ม
นะคะแต่ปรึกษาครูนี่ครูก็รักนักเรียนเหมือนลูกใช่ไหมคะนะก็ให้คำปรึกษา
ให้คนสร้างโลกครูก็สร้างคนเหมือนกันให้ทุกฝัน
อย่าง เมตตา
เติมด้วยรอยยิ้ม